อันนี้ข้าวหน้าเป็ด <laughs> ข้าวหน้าเป็ด อันนี้ ข้าวผัดกุ้ง อ่ะ อันนี้ชื่อข้าวผัดกุ้งนะ ไอตัวนี้ชื่อข้าวหน้าเป็ด นี่ข้าวหน้าเป็ด ข้าวหน้าเป็ดข้าวหน้าเป็ด ดูมันดิ้น ไม่ทำอะไรเลยดิ้นหน่อย มานี่ มานี่เลย จะเดินไปไหน มานี่ถ่ายวีดีโอกัน อืมอันนี้ข้าวหน้าเป็ดเนาะ แทะอะไรกัน แทะอะไรกันบนที่นอนเขา มานี่ อืม อืม อืมอืมอืม อืมอืมเจอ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 